โอ้นิ้วแดงด้วยเดี๋ยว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  ไปแล้วจ้าเดวิดเบคแฮม คันโต มาฮะ คันโตน่าหรือโจต้าติด โอโคชา โอ้ ตายอย่างนี้อีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะ โอ้นิ้วแดงด้วยเดี๋ยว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  เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ยังทำให้ถ่วงนะห้ามถ่วงเวลานะ โอ้มาได้ไงดูดิ ดูดิ แม่งจะลุยมาคนเดียวเลยโอ้โห เดมเบเล่คิดว่าโอโคชา ไม่เอาปล่อยเขาเล่นไปก่อน เดี๋ยวหมดแรง จังหวัดพร้าว คันโตน่าเบคแฮมคันโตน่า เบคแฮมแบบเผาอะหวาดเผานี่ไงนิ้วแดงเหรอนิ้วแดงเหรอ เอาดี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  <laughs> มาเสมอแล้วมา เงียบเงียบเงียบเลยเงียบเลยเป็นไง เงียบเลย ไอ้นี่แม่งนำเราแม่งถ่วงเวลาแน่ผมดูทรงมาละ ตุงแช่ด้วยดูดิเอาเอาอุ้ยแล้วโซคราเตสทำไมแย่งบอลอย่างนั้นน่ะ เดี๋ยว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  เฮ้ยมันเปิดว่ะเอ้าตีดดิตีดดิ นี่ไง ไปแล้วจ้าเดวิดเบคแฮม คันโตหน้านี่ไงนี่ไง นี่ไง นิ้วแดงเหรอนิ้วแดงเหรอนิ้วแดงเหรอ วู้ นิ้วแดงไง โอ้เอานิ้วแดงผมก่อนนะฮะผม นี่อุ้ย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  อุ้ยเอาตัวนี้อีกแล้ว อ้อมกับโอ้โหตายว่ะแม่งโอโคชาว่ะหมุนกลับ อ้าวเปิดอย่างนี้ ล้ำหน้าสิครับอย่างนี้อืมอืม นั่นแหละเฮ้ยโอ้โหรีบกดไปหน่อย เอาเอาได้อีกลูกนี่ฮาเลยนะ ฮาเลยนะโจต้าข้ามหัวไปเลยอุ้ยปัดเผาโขกได้อืมไม่ได้ตายห่าแล้ว เบเมอร์มง โอเคสวยจัดแล้วแทงขึ้นมาสี่สิบห้าแล้วไปแล้วอย่าหมดเวลานะโจต้าโอ้โห หมดเวลา เดมเบเล่มาดินิ้วแดงเหรอตอมโจนิ้วแดงเอาเอา มันจะบุกฝั่งนี้อย่างเดียวเลยว่ะ มูโกโก้มูโกโก้โอ้โหมันจะบุกฝั่งนี้ดิออก สมน้ำหน้า ลูกเล่นเยอะ เฮ้ยมันกดมันกดมามามาไปดิครับป่านเจี๊ยบ
Oh no!
ปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วจ้าโซคราเตส ตอกไข่ fake shot แล้วปั่นอืมไม่ได้ยิงอุ้ย มันเสมอได้แต่มันอยากให้มันเสมอได้ไอ้พวกนี้ ไหนน่ะไหนล่ะนิ้วแดงอ่ะซ่าน่ะไหนอ่ะต้นเกมอ่ะ เก่งตัวเดียวเหรอโอโคชาเดมเบเล่อ่ะเก่งตัวเดียวเหรอ นี่ไงโอ้ยังไม่ได้ว่ะโอ้รอดดากอีกกู โอ้โห แล้วเข้า บอล เอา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  เอา โอ้โหแต่ละอย่างวันนี้ <laughs> ไปต่อ คาโดน่ามา ไปแค่มะ เรนเชงไม่เรนเบคแฮมโตเล่ โซคราเตส แล้วโซคราเตสยกมามั่วแล้วติด เอาส่งไม่ติด อุ้ย โกโก้ หมุนไปไหน แม่งพาทัวร์จังวะ เอาเฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเอาหน่อย โอเดกาดฮะ ใครวะเนี่ย หมูโกโก้แล้วเปิดตุ้มอ่าเรียบร้อยดิครับ เรียบร้อยดิครับ ไปแล้วฮะโอ้โห นิ้วแดงนี่ไงนิ้วแดงนิ้วแดงนิ้วแดง ใบแดงไปด้วยนี่ไงนี่ไงเนี่ยฮะ อย่าไปหาซ่าต้นเกมนะครับ